ท่านสาธุชนทั้งหลายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระพุทธรัตนะได้ทรงสแสดงประถมะเทศนาด้วยพระธรรมรัตนะอันมีนามว่าธรรมจักกับปวัตนสูตรโรดปัญญวคีณอิสิปตนะมรุกธายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนากระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ก่อกำเนิดพระสังฆรัตนะครบท้วนพร้อมเป็นพระรัตนไตรยัยณดีถีเดือนเพนเดือนอาสาหะบูชาเพราะฉะนั้นวันอาสาหะบูชาจึงเป็นโอกาสสำคัญที่พุทธบริษัท จักได้น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยย้ำเตือนจิตใจตนให้มุ่งประพุทธตามหนทางแห่งอริยมรรตตามที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงแสดงไว้เป็นครั้งแรกในดีถีเช่นนี้ท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธศาสนิกชนคงเคยปฏิญญาณตนถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกกันมาแล้วทุกคนด้วยถ้อยคำภาษาบาลีว่าพุทธังสรนังัจามิธรรมังสรนังคัจามิสังขังสรนังัจามิเป็นต้นณโอกาสคล้ายวันบังเกิดพระรัตนตรยัยครบองค์สามจึงขอเชิญชวนทุกท่าน ทบทวนความหมายของคำปฏิญญาณที่ประกาศตนอยู่เสมอว่าแท้จริงแล้วมีสาระรึกซึ้งมากกว่าเพียงแค่พิธีกรรมถ้าท่านมีพระคาทริรณราคมคอยนำทางชีวิตอยู่ทุกขณะจิตก็ย่อมมีความเคารพยำเกรงได้คำสั่งสอนของพระศาสดา ย่อมมีความระอายชั่วกลัวบาปไม่กล้าประพฤติร่วงดาเมิดศีลซึ่งเป็นการปิดประตูสู่ความตกต่ำและย่อมขนขวายที่จะประพฤติธรรมะซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่ความเจริญงอกงามถ้าทําได้ตามนั้นความศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระระัตนาัยย่อมมีอยู่จริง และย่อมดลบรรดาลให้ท่านประสบความสุขความเจริญได้อย่างเห็นแจ้งประจักษ์จริงด้วยผลจากความดีงามที่ท่านเพียรประพฤติตามพระพุทธธรรมนั่นเองไม่ใช่โดยอนุภาพลี้ลับซึ่งเหนือการพิสูจน์แต่อย่างใดประเพณีการบูชาพิเศษในวันอาสารหบูชา มันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อเกือบหกสิบปีมาแล้วบนผืนแผ่นดินไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยะเดชบรมนาถบพิตรสมควรที่เราชาวไทยจะได้ภาคภูมิใจและขอฉะจงใช้โอกาสวันอาสาฬหบูชา และเทศการเขา้าพรรษาเป็นปฐมฤกษ์แห่งการรักษาสัจจะต่อคำปฏิญญาณในอันที่จะละเว้นจากบาปพร้อมเล่งบำเพ็ญคุณงามความดีให้เพิ่มพูนเพื่อสันติสุขอันไพ่บูรในชีวิตของท่านครอบครัวชุมชนประเทศชาติและโลกนี้สืบต่อไป